สบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สวัสดีครับ สบายดี
ไหลมาเบ็ดปูนะไหลเบ็ดปูมา
มันอยากออกแล้วฮะ
ไหลเบ็ดปูมาเว้ย
ปะปูก็มาเอามาหยา เออเออ ตอนนี้ก็ยังพากันเข้าบ้านพี่น้องไปซื้อ น้องเนยคือพื้นเป็นพิเศษแท้เนาะ น้องเนยกับน้องนัชชาเบิ่งสภาพผมพากันเข้าบ้านสภาพนี้บ่ลูก เออแย่มัน <laughs> ก็สิเข้าสิเออสิเข้าบ้านแหละ อาบน้ำก็แทบบ่ทั่ว ฟ้าเอาแห้งว่าสัญญาณบ่ได้เข้าน้ำ มาหามสิอยู่เถียงนากับพ่อบ่อยู่เฮือนกับพ่อบ่ ไปไหน ป้าไม่สิคำเลย เขาไปซื้อเครื่องใช้ก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปซื้อเครื่องใช้นี่ บรรยากาศยามแลงพี่น้องหมู่บ้าน อันนี้ก็เจ้า ผู้แรกก็แล้วผู้ยังก็ยังเนาะ ทางบ่เปื้อนมาได้แถวนี้ ทางหินแห่ แซ่บบ่ ไปกินขนมกลับมาแต่ร้านค้าปะลุงเอ้ย ซื้อของใช้หั้นแหละในครัวเรือน เออเนยไปซื้ออันนี้มาฝากเนาะ เลขหยังเนยเลขเจ็ดหรือเลขหนึ่ง
เลขเจ็ด เลขหนึ่ง ก็เรียกเลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดอันนี้ เลขเจ็ด ไอ้นำ
อืมค่ะ เออก่อน อืมครบละ กินแล้วแม่นมนะลูก ซื้อแนวมาใส่ถ้วย นำ ซื้อยามาไว้นั่นแหละพี่น้องยาลดไข้ ยา จิปปี้ ยาดีคอเจนเนาะ กับซาร่า น้องเนยก็จักซื้อหยังดอกเบิดไปซาวบาทบ่เนย
เอาพัน
ซาวพันพุ่นน่ะ
สิบพัน
สิบพันเบิดพุ่นละสิบพัน ก็ประมาณสิบเก้าบาท มันเป็นอะไร คอมันสิรุดแหละ พ่อได้มันจะตามนั่นตามนี่ไปซะ
โอ้กระโดดกระโดดได้สะดุด
หันให้เขาแน่
ฮะห้าห้าแข่งโชว์ฮะ
มีบ่หกเหลี่ยมอยู่นะหั่นน่ะ
บ่คุกเหลี่ยม
ในถุงนะเอามาโลดน่ะถุงน้อยๆที่หอยอยู่ในกับอันนั้น
ทุ่งน้อยๆนะชา
เราหันหามามันเร็ว
มา
เฮ็ดก่อ
ได้ว่าขายเท่าไดนี่
เอาเท่าได้ก็ได้แล้ว
เออบาทหนึ่งเนาะ อืม
บาทหนึ่งพอเลย เด้อ บาทหนึ่ง
อืมอืมโอ้โอ้เอามา ยายน้องเนยเอาเห็ดมาขายพี่น้องเอ้ย ให้เท่าใดก็เอาซะ
ดอกละพันกีบ ดอกละสองพัน
งามๆได้องาม
พันกีบ อ๋อดอกละจักพันมาไม่นำ
จากแล้วน้ำก็บ่ได้แซมมันซื้อเห็ดบ่ได้เอามาเอาลูกบ่
ดอกละพันกีบ พันกีบดอกละสองพันพันกีบกับพ่อสองพันละ พันกีบ สองพันครับ
เอาจังไดล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ด
อืมท่านหน่อย
เขามาครัวพี่น้องมืดแล้ว สองสาวเป็นกระซอยกันล่างเฮ็ด ไปเฮ็ดละโงกเฮ็ดปวก
สวัสดีป่าลุงป่าลุง
จ้า มาดาวกำลังสิปิ้งเฮ็ด
ปิ้งเฮ็ดนะมันแข็งแรง
ตั้งใจสิไปซื้อไข่ พอลืมไข่อีกแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าจะไปซื้อพี่น้อง
สบายดีเนาะ
มันแค่มันมันหอยบ่ได้บ่อันข่อยซื้อมันน่ะ หอยมันดูบวง
ยังมันต้องตอกด้วยตะปูสองเส้นมันจะแข็งแรง
เออ
ต้องมาตอกด้วยตะปูใส่แป้นตัวนี้ก็ได้
อืม
ปวนปวนหน่อยพวก
เอะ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  เอะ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 ตึมตึมตึมดือดึมดือดึม
คือไม่ง่ายยิ่ง
ดือดึมดือดึมดือดึมบ่แม่นบินแล้วเนาะแม่เห็นนะ เหาะแบบซูเปอร์แมน
แค่แค่แค่ อะจิ๊จิ๊จิ๊ ผักบ่ลูกบ่ ผักบ่นี่บรรยากาศยามแลง พี่น้องว่าเอารถเข็นเข้าไปในในเฮือนไหนน้องถีบย่องยันไปเองอะเด้ เอ้ยจะไปสิยันเนาะ เอาบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดปลาลุงไล่ตาเลยนี่
ขีดแห้งขนาดนัดค่ะ
ทุ่งย่างข้างหลังอ่ะเนย
เฮ็ด
เฮ็ดก่อน
ก็ไว้หลังมืออื่นก็ได้ค่ะหลังแกงมืออื่น อันนี้ไว้หนึ่งไว้ ที่หนึ่งไว้บ่นี่ดาหนึ่งจำแจ่วมะนาวเนาะมืออื่น
ข้าวแลงพี่น้องเอ้ยตำป่นเห็ดนี่ ตำป่นเห็ด แล้วก็แกง
ครับ
ตอน แต่ตอนเที่ยงก็ได้ หวาน อร่อย
แค่ กินแล้วซ่ากิน เนี่ยมันหยุดเองหมดแล้วน้อย กินเยอะๆนะ
ไปป่าลุ
มาเลยแม่ใครจะกินนะแม่
ง
แม่บอกกินข้าวแรกกินขนมบอก
สบายดีพี่น้องจนดึกจะดื่นไปจะได้กินข้าว
มันหยุดอยู่ ทำไมไปกินน้ำนะ
แซ่บบ่ เปิดพัดลมให้น้องหน่อยมั้ย
แม่ไปขนมขนมอะไรบ้าง
เอาอันกระซับน้ำลงก่อนเด้อจังหมุนมาทางพี่
โยนแต่
มัมมัมแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ ฮะ เออ
ฉลาดจริง
เปิด แต่สิเป็นลมเทนาชาเอ้ย
ต่อกันเด้อจ้าเด้อต่อ มาต่อกันเด้อจีบมา ต้องมาจะตีจูบง่าย จะจูบมาก
เฮ็ดทางบ้านใหม่แล้วออนออกโพดออกโพดเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปไปก็ได้ พอเฒ่าเราไปเราไปเอาแต่ดอกจูมกับไข่มันตอนนั้นบานเราบ่เอาแล้ววะ
อืม มันขึ้นมาสิบ่หิวบ่ดัง เออนางว่าเอาไว้แล้วเนาะนางบ่กิน
ก็ยังสิฮู้เมื่อบ่หิวบ่หิว สามทุ่มนั่งก็รับบ่จะฮู้เมื่อยังเลย หกโมงยังบ่ฮู้จะฮู้เมื่อยังเจ็ดโมงยังเฉย
จนสิแปดโมงมาเช้าเขาไปปลุก
อืม แล้วสิแปดโมงยังนั่งยังบ่ฮู้เมื่อ ไหนนั่งหิวยังบ่มีหิวละ
มันจะ
นั่นน่ะจ๊ะหนึ่งหนึ่งนะจ๊ะ หนึ่งหนึ่งนะจ๊ะ
ใช่ปะหึ เออ อืม
จะไปโจกกับไปที่ ไปโจกกับไปนะ เราเสียงดังพอได้ได้ จิ้งตาจิ้งใช่ได้หายเท่เลยจ้ะ ค่อยๆเป็นคุณนี่นะเป็นมักค่อยๆ
แซ่บเฮ้ย
แซ่บบ่
อืม
ลิ้นบ้านลิ้นเมืองลายกว่าว้าย
อืม นี่หยัง แซ่บบ่ แซ่บบ่ คือเนี่ยเบิ่งขากแข็ง
พี่น้องเอาเมื่อนาน ให้กินข้าวอยู่ในบ้าน ไหนเด้อเงินได้ปะ
มันอยากกับการเอาไปเอามา ย่อกระโตกลงไปเพื่อแล้วเพื่อย่อกลับขึ้นมาอีก
ทำกลางเว้นได้อยู่
อ่าเรากินกินหัว
แล้วว่าไม่อยากนอน นอนรับไปป้าไปอยู่นี่ได้ไหม
นับไปกับบริปลูกแล้ว ทำบ่พ้นศาสตร์เขายังบ่ฮู้มึงอ่ะ
ช่วยแต่ให้ก็ก็บ่ห่ม
อืม
ก็ไหวก็ไหวบ่
พ้นศาสตร์ไปแห่งกะกิ้งก้อเขาก้อเขาปะนอน โห ไม่ทราบว่าพ้นตกว่าหาย ไม่พ้นตกไปแห่งกะก้อเขา พ้นเริ่มจีรองแล้วเธอห้องเขาไปเทิงแล้ว
สี่ทุ่ม
หรือว่าพายุที่มันขาวจีนนะบ่ อืม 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 เอ้ยแซ่บบ่ แม่แม่บ่ เอ้ยเคยมียังกินข้าว เม็ดก็เป็น อ่ะมามาเร็ว มามามา
คันกินข้าวแรงกับบ่ค่อยหายปานใด บ่อยแอวกินนมปานใดยามคืน คันบ่ได้กินข้าวแรงก็หายแล้ว ได้แล้วบ่จังเลย พ้อกันใหม่เด้อป้าลุงขอบคุณหลายๆเด้อ
ลุง